สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน สบายดีตอนสวยของ ตอนสวยของวันจันทร์พี่น้องมื้อนี้ วันจันทร์วันที่สิบสาม มื้อนี้ สาว แพงก็เตรียมกับข้าวพี่น้อง เส้นเก่าเส้นเคยเนาะ มื้อนี้กับข้าวของเฮากับเมนูของเฮา สิเอาไก่เนื้อไก่เครื่องในไก่โตไก่เนาะพี่น้อง ลงไปเฮ็ดลาบ เพราะว่ามื้อนี้บ่ทันมีกับข้าวเนาะ ลาบกินตอนเที่ยงเนาะ ยกย่อชาวบ้านนี่แหละเนาะพี่น้องชาวบ้านเฮานี่แหละลงเฮ็ดวัดเฮ็ดว่า แล้วก็ เกียมเครื่องบุญสมโภชเนาะพี่น้องบุญสมโภชวันที่ยี่สิบห้า เด้เพิ่นกำลังเดินอีหยังนะหญ้าคาบ่หรืออีหยังนะตามหลักใต้ตามกำแพงวัดนะหรืออีหยังนะ โอ้ย่างไปเบิ่งก่อน เปียหญ้าคา มีความหมายว่าแนวใดว่าซะมี เอฟ ซี ถาม เออเปียอ้อมวัดนี่บ่ซะ เปียอ้อมกำแพงวัด อย่าปู เอาอ้อมวัดนี่มีความหมายว่าจังไดนี่นะ มีความหมายว่าจังไดนี่อย่าแพกนี่
ความหมาย
เออยาคูลืมว่ายาปูนึกว่ายาปู
อ้ออ้อมไปนี่แหล้ว
อ้อมไป เอ้ยก็ได้ว่ามีความหมาย
แล้วก็มีความหมายแล้วเพิ่นก็บ่ได้อธิบายให้รู้เด้ก็อ้อมความหมายว่าป้องกันแนวสิ่ง บ่ดีแนว ชั่วร้ายนี่แหละ
เออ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 
เข้าใจแนวนั้น
เอฟ ซี เพิ่นถามว่าเปียหญ้าอันค่าหญ้าแพกนะไว้ยังมีความหมายว่าแนวใดว่าซะพอดียาคูเพิ่นก็ มาล้อมวัดล้อมกำแพงเนาะ ป้องกันสิ่งบ่ดีพี่น้องความหมาย อ้อมเลยได้ กับข้าวเฮามื้อนี้ก็ เอาแบบง่ายๆเนาะพี่น้องลาบเอามัน สะแพงเอาหักเอาออกมา มีไก่ตัวหนึ่งตะกี้ว่าสิเอาแต่เนื้อมันละยะมันบ่พอ เอาโตมันไปเพิ่มพี่น้อง โตไก่ ตะกี้คิดว่าสิมีกับข้าวเนาะก็เลย สวยๆมาแล้วเขามาพัวพันว่า บ่มีเนาะบ่มีกับข้าวแต่ว่ามีอาหารกินเล่นต้มข้าวเปียกว่าซะ กินข้าวเปียกบางคนก็แล้วข้าวเนาะพี่น้องบางคนก็บ่แล้วนะ คือเมื่อวานนี้เราต้มข้าวเปียกเราก็มีกับข้าวเพิ่ม ทอดปลาทูตำมักถั่วเมื่อวานนี้เนาะ นี่มื้อนี้ก็ได้ยินว่าสิมีข้าวเปียก แต่ว่ามันบ่แล้วข้าวเนาะ สาวแพงก็เลยว่าเอาเนื้อไก่ลงไปลาบซะ ผู้เป็นสปอนเซอร์พี่น้อง สนับสนุนก็คืออ้ายแมทธิวเนาะ อ้ายแมทธิวทาง USA คือเก่าเนาะพี่น้อง ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้ออ้ายแมทธิวทาง USA ที่เฮ็ดให้ชาวบ้านชาวเมือง มีกับข้าวกับน้ำกินตลอดเนาะ ได้กินทุกมื้อ อีกอย่างก็ประหยัดเงินรวมไปนำเนาะพี่น้อง คันแม่นว่าบ่มีผู้ใหญ่มาซอยนี่เงินรวมนี่ก็ สิได้ซื้อกับข้าวกับน้ำก็ตกอยู่มื้อละพันพันพัน บางมื้อก็พันกว่าบาทเนาะ บางมื้อก็หกเจ็ดร้อย บางมื้อก็สี่ห้าร้อยแล้วแต่ คือมื้อวานนี่ก็พันกว่าบาท แต่ว่ามื้อนี้ก็ตกอยู่สี่ห้าร้อย รวมทั้งกระพรมกระเพเครื่องดื่ม มื้อนี้จูหนึ่งพี่น้อง จูหนึ่งมื้อวานนี้จูห้าคึกคืนแหน่ตึงแหน่จูห้า เพราะว่าลูกหลานหลาย เขาเจ้ามาแบบอบอุ่นแท้ใด คุ้มบ้านน้อย บ้านใหญ่เฮานี่ก็บ่ค่อยหลายปานใด คันบ้านน้อยมานี่ อบอุ่นแหน่ เด็กเล็กก็หลาย มื้อนี้เป็นจูหนึ่ง มื้ออื่นเป็นจูสอง เปลี่ยนกันพี่น้อง เป็นจูเป็นจู มีห้าจู ตะกี้มีเจ็ดจู บ้านน้อยนี่ ก็เลยจากจูห้าจูหก จัดเป็นจูเดียวบัดนี้ เป็นจูห้า มีห้าจูเปลี่ยนกันมื้อละจูเนาะพี่น้อง ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีซอยนี่ห้วยแต่ละมื้อนี่ถืกจูได้กับ หูลาตาสวดและยันบ่ได้กับข้าวยอคน มันก็สิพ่อบ้านเบิกเงินแหน่พ่อบ้านเบิกเงินแหน่และคันหาบ่ได้ อ้าวพอเว้าหลายยายห่างพี่น้อง อันนี้เว้าให้ฟังเนาะ จักหน่อยสิว่าคือคือจูนั่นจูนี่ เขาเจ้าให้ค้ำเป็นจูเอามันจังบ่เมื่อยเนาะ ตะกี้น่ะ ประจำครัวก็มีแต่สามสี่คนตะกี้เนาะปีที่ผ่านมา บัดนี้เขาก็เลยจัดเป็นจูเอา สิเอิ้นเขาเจ้ามาเอาก่อนบาดนี้ สาว แพงบ่ได้ลงไปได้อยู่เฮือนอยู่ห้านน้องบูม มื้อนี้เพิ่นไปเซ็งพี่น้องสิสิเซ็งปิดเทอมเนาะเทอมหนึ่ง ปิดภาคเฮียนคันว่าภาษาเฮากะ ปิดภาคเฮียนหนึ่ง คันภาคเฮียนสองก็คือปิดแล้วก็ ปิดเลยก็ลงดำนาคันภาคเฮียนสอง สาวจอยก็เข้ามาแล้วเห็นตำรวจ โอ้ยเอิ้นป้าเพิ่นมาเลย ย่างหาวดองดอง
ไปดีพี่น้องมาเอากับข้าวไปทำ มื้อนี้จูหนึ่งมื้อนี้
นี่นี่
พ่ออย่าดอกนะเฮ้ย
เนื้อมันเขาอยากมันบ่พอป่าเขาก็เลยเอาโตมันใส่ตัวหนึ่งแหล่เอาแต่อันนะ
เออเออเออ แล้วแต่สิมัน
เออกระดูกมันก็เอาลงน้ำอันนั้นแหละน้ำซุปข้าวเปียกนั่นละ
อืม เนาะอันอันนั้นได้โค้งไก่นะฮะในการลงหรือเปล่าจ๊ะฮะ
โดย
โค้งไก่ในตู้เย็นนะก็ลงหรือเปล่าจะมันเสียเนาะ
หึ มันเหลือบ่
มีเส้นสามสี่โค้งเหรอ
เออของว่านนี่สิบสิบหาโคง
บ่
เขาใส่บ่เบิดบ่
ใส่บ่เบิดเลย
สงสัยเขาไว้จงไว้ต้มเพอหัน
บ่เพื่อยังยังอยู่บ่
ยังสองโลครึ่งบ่
บ่เพื่อบ่น่ะ
แล้ว เพอแล้วบาดนี้นั่นพากันเปลี่ยนเมนูแล้วมือ มืออันน่ะป้าเมาสิพัด
เออเพื่อหันบ่
เพอนั่นเออ คันว่าโคงโครงไก่บ่หลายก็เอาใส่แล้วแหละให้มันนัว
บ่คงเขาเจ้าเจ้า จะเอามีอัน อิหยังหมูยอ
ว่า
กับหมูกับสิหมูบ่คือหยังแหละเป็นถุง
โตโตสิต้มน้ำซุปมันน่ะบ่มีเออเอาโครงไก่หั่นแหละซะ
เนาะ
เออเอาโครงไก่แล้วก็แล่เอากระดูก
ตัวนี้ก็ปนกันเนาะ
ตัวนี้ลงเออ
ต้มน้ำซุป
ตัวนี้ลาบ เครื่องในมันก็ลาบใส่กัน
เออ เพราะมันเหมือนกันกับอันนั้นนะข้าวเปียกนะ
เออเออเออ
เออ
ไป มื้อนะครับป้าเมาลาบกับพ่ออยู่ได้กับข้าวแกงหน่อไม้
เออ
ตำบักหุ่ง มื้อนี้ข้าวเปียก สิบโลว่าซะ อีกพี่น้องเอ้ย จัดอีก อุ้ย ใบใหม่ใบตอกพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อละวัน กวาดไปถิ่มกับซองรถเข็นเลย ยังบ่แล้ว จักหน่อยเพิ่นก็หล่นเต็มที่เต็มแดนอีแล้วเนี่ยใบโพ แต่เก่าวาวได้ยินเสียงสโนคือสิแม่นวาวบ่มีสโนอะนะเนาะบ่ได้ยินเสียง น้องบอสไปรวมวันพระ กับพ่อเนาะอยู่ผู้เพื่อนอีพ่อพาย รวมวันศีล เดินวัดกว้างบ่พี่น้องวะนี่ หมางหอแจกหลังเก่าออกมาเฮ็ดใหม่ให้เด้ แล้วและหลังคามันก็กำลังปูกระเบื้อง ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ อ่าสาวแพงก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พบกันคลิปหน้าสบายดี